สวัสดีครับผมอยู่กับผมนทีและก็อยู่กับรายการ Game Over YT นะครับผมวันนี้อยู่กับ การโปรโมทช่องอีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่ง channel นี้ก็คือ channel ของเพื่อนผมเองครับผม MG YT ครับผม ไม่รู้ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้ครับผมว่า ช่องนี้เป็นช่องที่จะมีการก็คือ สอนทำ intro ทำปกคลิปทำ อะไรต่างๆแจก texture pack ถึงกับการรีวิวไหมครับผม ก็ ดีครับผมช่องนี้ ชุบเข้าไปแสดงทั้งหมดเลย นี่ครับ นี่อ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือ intro ของทีมผม เนี่ย ก็สามารถชมได้ประมาณ 720p ของช่องนี้โอเคผ่าน นะครับผม ก็ถ้ารับชมเสร็จครับผมคลิปนี้หรือคลิปไหนก็แล้วแต่ โปรดจะกดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ช่องผมแล้วก็ช่องของ MGYT ครับผม สำหรับวันนี้ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวหรืออยากให้โปรโมทช่องก็ เม้นใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ